อืมพี่น้ำผึ้งครับสงสัยผมคงต้องไปตัดแว่นแล้วล่ะครับเวลาอ่านหนังสือใกล้ๆครับมันมองไม่ค่อยชัดนะครับ
นี่ดูจากการอ่านของเจอรี่เนี่ยนะมีระยะขนาดนี้แสดงว่าเจอรี่เนี่ยเริ่มมีอาการของสายตายาวแล้วล่ะเนี่ยรู้ไหมว่าต้องเริ่มพึ่งแว่นสายตายาวแล้วนะแล้วเนี่ยแว่นสายตายาวเนี่ยก็มีหลายแบบด้วยแหละมีทั้งแบบเลนส์ชั้นเดียวซึ่งก็เหมาะกับคนที่เดิมมีสายตาปกติและไม่เคยใส่แว่นสายตามาก่อนเมื่อถึงวัยสายตายาวก็ใช้แว่นแบบนี้เฉพาะเวลาอ่านหนังสือหรือมองระยะใกล้ๆเท่านั้นจ้ะแต่ถ้าเป็นแว่นที่มีเลนส์สองชั้นมีรอยต่อจะใช้ได้กับการมองระยะใกล้และไกลคือปกติเมื่ออ่านหนังสือสายตาของคนเราก็จะมองลงเลนส์ส่วนล่างก็จะเป็นเลนส์สำหรับมองใกล้ส่วนเมื่อต้องการมองภาพไกลก็มองผ่านเลนส์ส่วนบนหรือจะเป็นแว่นที่มีเลนส์หลายชั้นไล่ระดับแบบไร้รอยต่อหรือที่เราเรียกกันว่า Progressive Lens แว่นแบบนี้สามารถใช้มองภาพได้หลายระยะจ้ะแว่นแบบนี้นะสามารถใส่ได้ตลอดเพียงแต่ว่าเราจะต้องปรับสายตาให้ชินเท่านั้นเอง
อือ หือแบบนี้เขาเรียกว่ารู้จริงจากผู้มีประสบการณ์มาก่อนเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ย อุตส่าห์ไม่บอกแล้วนะเนี่ยมาแซวอีก
ครับ <laughs> ผมก็ล้อเล่นครับพี่ผมจริงๆต้องรบกวนพี่น้ำผึ้งให้ช่วยเลือกแว่นด้วยครับวันนี้ครับ
อย่า
<laughs>
สนับสนุนรายการโดยห้างแว่นท็อปเจริญ